สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาดามมีสปานะคะ พามาเที่ยวในเมืองจ้า นี่ก็จะเป็นโซนสะพานแถวชาร์เตอเล่นะคะทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศในเมืองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นักท่องเที่ยวก็จะเยอะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงฤดูหน้าร้อนนะคะทุกคน นักท่องเที่ยวก็จะเยอะหน่อยค่ะ
好。
ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าแม่น้ำแซนนะคะทุกคน แม่น้ำแซง ถ้าออกเสียงถูกนะคะ วันนี้ก็มากับนี่เลยค่ะคุณผู้ชายนะคะ แนะนำนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวที่ฝรั่งเศสนะคะ แนะนำนะคะ ทุกคนมาเที่ยวที่ ฝรั่งเศสได้นะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะเลยค่ะทุกคน แล้วก็สะดวกนะคะ ต่อการที่จะไปเยี่ยมตาม จุดต่างๆนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ สามารถ เดินเท้าได้นะคะ เพราะสถานที่เที่ยวจะอยู่ใกล้ๆกันไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ทุกคนหรือว่าจะใช้บริการ รถไฟใต้ดินก็ได้ค่ะ M นะคะ เมโทรค่ะทุกคน ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็จะเยอะนะคะ แนะนำสถานที่นะคะทุกคนถ้ามาเที่ยวแล้วสามารถมาเที่ยวแบบนั่งเรือชมวิวนะคะ หรือว่า bateau dinner นะคะทุกคน ทานอาหารนะคะ ยามค่ำคืนแล้วก็ชมวิวเมือง ปารีสนะคะ สวยมากเลยค่ะ หรือว่าจะนั่งรถบัสชมเมืองนะคะ รอบเมืองก็ได้ค่ะทุกคน ถ้าใครอยากจะมานั่งเรือนะคะ ทานอาหารค่ำนะคะ ล่องเรือทานอาหารค่ำสามารถนะคะ ไปซื้อตั๋วที่หน้า จุดบริการหอไอเฟลได้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ สวยมากวันนี้นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีจุดนั่งพักผ่อนนะคะ ให้นักท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าใครที่มาทำงานแถวนี้นะคะ ก็สามารถมานั่ง รับประทานอาหารนะคะ พักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ ช่วงบ่ายนะคะทุกคน นี่นะคะ ขอบอกว่าเมือง ปารีสนะคะ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ ทุกๆคนคิดนะคะ ว่าจะต้องมีขโมยขโจรนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องเที่ยวด้วยความระมัดระวังนะคะ ของพวกเราเองนะคะทุกคน โจรมีทุกที่ค่ะ อยู่ที่ว่าเรา จะระมัดระวังสิ่งของของเรานะคะทรัพย์สินของมีค่าของเรานะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นเรือนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรือชมวิวนะคะ ชมวิวเมืองปารีสนะคะ ไปแล้วกลับนะคะทุกคน แต่ราคาตั๋วนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ ขึ้นอยู่ แต่ช่วงนะคะ ช่วงเวลาหรือเทศกาลนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคาเฟ่บาร์นะคะ เอาไว้นั่งนะคะ รับประทานอาหารหรือว่าดื่มเบียร์เย็นๆหรือว่ากาแฟนะคะ ทุกคน มีหลากหลายร้านให้เราเลือกนั่งนะคะ แต่โซนแถวนี้ก็จะราคาแพงนะคะ เป็น ราคาของนักท่องเที่ยวนะคะ ทุกคน ราคานะคะ อาหารหรือเครื่องดื่มแถวนี้ก็จะแพงหน่อยนะคะ มันเป็นเมืองนักท่องเที่ยวเนาะ ถ้าใครนะคะ มาด้วยงบประมาณที่จำกัดนะคะ สามารถเข้ามินิมาร์ทนะคะ เช่น คาฟูนะคะ ลิดเดิล หรือว่าอังเตมัชเช่นะคะ โอชองได้นะคะ ทุกคนน้ำขวดละไม่ถึงยูโรก็มีนะคะ แต่ว่าถ้านั่งแบบร้านอาหารแบบนี้นะคะ ก็จะชาร์จแพง เท่าตัวเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ในเมืองก็สะอาดอยู่นะคะทุกคน ก็จะเป็นบางจุดนะคะ ไม่ได้ทุกจุดที่จะสะอาดนะคะทุกคน ถ้าในเมืองก็จะมีเทศบาลนะคะ เขาก็จะมาทำความสะอาดต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าถ้าโซนบริเวณชานเมืองนะคะ ก็จะ สกปรกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็นี่ก็จะมีสวนนะคะ เป็นสวนสาธารณะให้ ได้มานั่งชมนะคะ นั่งชมหรือนั่งพักผ่อนเวลาเราเดินเที่ยวหรืออากาศร้อนๆนะคะทุกคน ไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวนะคะ ที่สามารถเข้ามานั่งตรงนี้ได้นะคะ ก็จะเป็นคนที่พักอาศัยบริเวณนี้นะคะ หรือคนทำงานนะคะ จะพักเวลาช่วงบ่ายๆนะคะทุกคน ช่วงบ่ายๆเวลาเหลือในจากการที่กินข้าวนะคะ เบรกกินข้าวแล้วก็มีเวลาเหลือ 20-30 นาทีมานั่งผ่อนคลายก่อนเข้างานนะคะทุกคน ก็จะมีโต๊ะแบบนี้ให้นะคะ เก้าอี้นะคะ เก้าอี้แบบนี้นะคะ บริเวณแถวนี้นะคะ ก็จะใกล้กับหอไอเฟลนะคะ นอตเทอร์ดัมนะคะ หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ บรรยากาศในเมืองนะคะ ใน ฝรั่งเศสนะคะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันนะคะ กดถูกใจให้ มาดามีสปาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ